ผมให้สามเคล็ดลับง่ายๆในการสร้างความมั่นใจ หนึ่ง ทำสิ่งเล็กๆให้สำเร็จในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือห้านาทีออกกำลังกายห้านาทีเริ่มจากเล็กๆก่อนและสมองคุณจะ เชื่อยิ่งทำบ่อยๆจะยิ่งเชื่อว่าเราทำได้ นะสัปดาห์ต่อไปค่อยเพิ่มเป็นสิบนาทีหรือเดือนหนึ่งค่อยเพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย เพิ่มไปเรื่อยๆทำจากเล็กๆก่อนไม่ต้องรีบ เอ้ยวันนี้ชั่วโมงหนึ่งเลยเดี๋ยวคุณก็หมดไฟถ้าคุณรีบทำเป็นหนึ่งชั่วโมงเลยคุณทำวันละห้านาทีก่อนให้มันเกิดความต่อเนื่องก่อนแล้วค่อยเพิ่ม เวลาไปนะ ข้อที่สองคือ เปลี่ยนความคิดของตัวเองหรือเปลี่ยนคำพูดของตัวเองจากว่าฉันทำไม่ได้ เปลี่ยนเป็นฉันกำลังเรียนรู้ นะ ข้อสุดท้ายเนี่ยคือกลัวแต่ก็ทำ หมายความว่ายังไง คือความมั่นใจอ่ะมันไม่ได้เกิดก่อนที่คุณจะลงมือทำนะแต่มันเกิดในตอนที่คุณลงมือทำอย่างเช่นผมพูดภาษาอังกฤษ ตอนแรกผมก็กลัวนะ แต่ถ้าผมไม่ลงมือทำผมจะไม่เห็นความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษของผมเลย นะปัจจุบันผมอ่านหนังสือวันละสี่ชั่วโมง ถึงห้าชั่วโมงแล้วก็เสพสื่อที่มันเกี่ยวกับแนวพัฒนาตัวเองอืม improve myself พวกเงี้ยพวกพอดแคสต์ดีๆแล้วก็เอามาลงมือทำมาแบ่งปันให้ทุกคนไม่ไม่ได้เก็บไว้ที่ตัวเองหรือเราไปเจอเคล็ดลับดีๆจากคลิปของใครเราก็มาถ่ายทอดหรือ นำเสนอในรูปแบบของเรา นั่นแหละ สุดท้ายจำไว้เลยว่าความมั่นใจมันไม่ได้เป็นของใครแต่มันเป็นของคุณคุณควรสร้างมันเอง ได้ตั้งแต่วันนี้และความเชื่อใจมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่ใช่คุณจะต้องไปหาจากใครแต่มันคือการที่คุณต้องสร้างมันจากตัวคุณเอง นั่นแหละเจอกันครับทุกคน see you in the next video see you later อืมแน่นอนมันจะมีคลิปต่อมาเรื่อยๆ ผมเนี่ยก็จะปรับเพิ่มมากขึ้นคือการทำคลิปตัดต่อคลิปเพิ่มมากยิ่งขึ้นดีกว่านะครับทำเพื่อตัวเองนะที่สำคัญเลย เจอกันครับ